สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงของเดือน มกราคมในตรงนี้ชาวราศีมีนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนมกราคมนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะของคุณได้Ten of Swords นะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้ในระหว่างตัวตนของคุณและตัวตนของเขานะคะ คือคุณรู้สึกหนักนะ มีความกังวลเกิดขึ้น มีความรู้สึกอึดอัดในส่วนตัวตนของเขาในตรงนี้ก็มีพลังงานที่ดูเหมือนกับ ต้องการจะจัดการหรือวางแผนเรียบเรียงควบคุมอะไรบางอย่างในตรงนี้นะคะ คือต่างก็มีความรู้สึก หนักอยู่พอสมควรนะคะแล้วก็มีความเหน็บหนาวกังวลใจกันเกิดขึ้น แล้วก็มีความต้องการความพึงพอใจ อยากจะทำให้สถานการณ์เหล่านี้นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือเป็นไปในสิ่งที่ตนเองนั้นต้องการ หรืออยากจะให้มันเป็นนั่นเองเนาะแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำหรือควบคุมอะไรได้ในตรงนี้นั่นเอง นะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือเหตุการณ์ก่อนหน้าที่คุณนั้นจะมาดูดวงในตรงนี้นะคะ แล้วก็เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณกันนะคะว่า สถานการณ์ปัจจุบันของคุณนะคะ ชาวราศีมีนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ในขณะนี้คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ได้ King of Wands Six of Swords The Star นะคะ แล้วก็ The Moon Three of Cups นะคะ ในตรงนี้นะกำลังจะบ่งบอกถึงการที่สถานการณ์ในตอนนี้คุณและเขานะคะ ตกอยู่ในสภาวะที่นิ่งเงียบต่อกัน และคิดว่าการนิ่งอย่างนี้คือดีที่สุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเค คุณสบายใจและคุณก็ พร้อมและพึงพอใจ และก็หวังว่าจะเป็นไปดังที่คุณนั้นคิดหรือคาดหวังนั่นเอง การที่นิ่งอย่างนี้คุณรู้สึกสบายใจโอเคดีแล้ว คือคุณไม่ต้องการอะไรแล้ว คุณมีความสุขกับการที่ อยู่กับสภาวะแบบนี้ ถึงแม้ว่าสถานการณ์หรือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดูนิ่งไปก็ตาม แต่คุณรู้สึกโอเค คือก่อนหน้านี้คุณมีความพยายาม คุณมีความพยายามที่จะ ควบคุมจัดการ หรือพยายามในทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้แล้วก็รู้สึกเหนื่อย ตัวเขาเองก็เช่นกัน เขาก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับ ต้องการอยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น แต่ว่ายิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ยิ่ง คิดวางแผนในการที่จะจัดการมากเท่าไหร่ในตรงนี้ มันดูเหมือนกับว่าจะทำอะไรไม่ได้ ไม่มีช่องทางที่จะทำ หรือลงมือทำแล้วไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ จึงจำต้องนิ่งกันก่อนในตรงนี้ แล้วคิดว่าการนิ่งการห่างกันสักพักสักระยะในตรงนี้เป็นสิ่งดีแล้ว เป็นสิ่งที่ควรที่จะเป็นในตรงนี้ เหมือนกับว่าในตอนนี้นิ่งเงียบห่างหายกันไป คุณคิดว่าที่เป็นอยู่อย่างนี้คือดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป Judgment นะคะ Ace of Cups The Strength ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ในตรงนี้เนาะ อันนี้คือ King of Wands นะ ขออภัยนะคะ ไม่ใช่ The Strength นะ Ace of Cups King of Wands อันนี้คือ King of Wands King of Wands อันนี้คือ Before After นะคะ คือในตรงนี้นะคะ กำลังจะบ่งบอกได้ว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาในตรงนี้ก่อนหน้านี้มีความพยายาม แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ยิ่งไม่สำเร็จทำอะไรไม่ได้ในตรงนี้ ก็เลยจึงนิ่งไปในตรงนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอเคแล้วที่นิ่งไปตรงนี้ห่างกันสักพักหนึ่งในตรงนี้ก็ดีที่สุดแล้วในตรงนี้นะคะ ก็คือดีแล้วที่นิ่งที่เงียบไปตรงนี้ ดีแล้วนะคะ ห่างกันสักพักเถอะนะคะ ในประมาณนี้นะที่คุณรู้สึก แล้วก็ในตรงนี้นะคะกำลังจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพยายามมาโดยตลอด คุณสามารถที่จะปลดปล่อยออกแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะมีคิดบ้าง กังวลบ้าง แต่คุณก็หันหน้ามาสนใจในความรู้สึกของตนเอง ดูแลตนเองมากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น เติมเต็มความรู้สึกของตนเองให้มากขึ้น รู้สึกดีมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น คือตัวเขาเองก่อนหน้านี้ เขาอาจจะมีความทะเยอทะยาน มีความที่อยากจะ พยายามสานต่อ แต่ทำอะไรไม่ได้ มีการวางแผนครุ่นคิด มีความใจร้อน มีความทะเยอทะยานที่อยากจะทำ แต่ในตอนนี้ดูเหมือนกับว่า King of Wands คนนี้ จะสามารถปรับตัวกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ จะอยู่กับสถานการณ์ที่อยู่ในสภาวะที่นิ่งเงียบอย่างนี้ได้ และเขาก็จะไม่เหมือนกับใจร้อนอีกเหมือนเดิม เขาจะใจเย็นลง และเขาจะเข้าอกเข้าใจกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมากขึ้น เขาจะไม่ใช้อารมณ์อีกต่อไป เขาจะไม่ใจร้อนวู่วามอีกต่อไป เขาจะไม่ใช้อารมณ์แล้ว เขาจะนิ่ง เขาจะใช้เหตุและผล เพื่อเป็นการเรียนรู้ทุกสิ่งอย่าง และก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆลงมือทำด้วยความเข้าใจ และในการปรับปรุงตัวในตรงนี้เกิดขึ้น ก็เนื่องจากว่าเขาต้องการปรับเปลี่ยนเพื่อคุณ นะคะ เพราะว่าในตรงนี้นั้นดูเหมือนกับว่าสิ่งที่เป็นไป สิ่งที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอึดอัดใจในตรงนี้ เกิดจากเหตุการณ์จากเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะปรับ energy ปรับพฤติกรรม ปรับทุกสิ่งอย่าง ของตนเองให้กับคุณนั่นค่ะนะคะ ในตรงนี้เนาะ เขาจะปรับเปลี่ยน เพื่อคุณ เปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อคุณ และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันดีขึ้น เป็นไปในทิศทางที่ ลงตัวมากขึ้น ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือ energy ของ พลังงานของชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจแบบนี้ ต่อไปนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ